กับการประกาศรางวัลนะครับผมว่าใครจะเป็นคนได้ อัปเกรด hyper ไปครับผมซึ่งก่อนที่จะเริ่มนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการอ่านกันก่อนนะครับว่าใครนั้น พิมพ์ว่าอะไรกันบ้างนะครับผม โอเคเราเริ่มจากคนแรกก่อนเลยนะครับผม ผมขอไม่อ่านชื่อนะครับผมก็จะถามดูอย่างทีเดียวว่าใครเป็นผมรู้จักตอนไหนนะครับผม รู้จักตอนคลิป short hyper ช่วยอะไรได้แหละชื่อโอเคคลิป short โอเคครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่อะไรมาซึ่ง ผิดกฎแล้วเนี่ยเออก็ให้แล้วกันเออให้แล้วกันขี้เกียจเนี่ยฮะ คนคนต่อมานะครับผมชื่อ ดี เอ็ม เอส ครับผมรู้จักรู้จักตอนที่ผมดูคลิป short คลิปที่เป็นมีม hyper อ๋อ มี hyper นั่นเหรอเออ เอาถือว่าอันนี้นะ ก็ถือว่าอืมรู้จักผมมาสักพักแล้วนะ ต่อไปแล้วผมรู้จักผมเพราะสามัคคีคือพังอ๋อไอคลิปนี้แสดงว่ารู้จักผมแบบ ได้สุดอยู่ เอมี่รู้จักตอนคุณพ่อคุณแม่วิศวะโอ้ยนี่นานอยู่คุณพ่อคุณแม่วิศวะเนี่ย เห็นคลิป short คือน่าสนใจเลยที่ช่วงนี้ครับผมอ๋อคลิป short ดู รู้จักคลิปตอนที่ไม่มีการ stun อ๋อคลิป short อันนั้นเอง ต่อไปคุณดีเจรู้จักพี่ตอนทำคลิปกากกาไปกาตุเทพเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว เฮ้ยกาตุเทพก็นานพอสมควรนะครับผมซึ่งกาตุเทพนั้นก็คลิปนั้นก็เจ๊งไปเรียบร้อยนะครับผมก็นั่นแหละครับผม <laughs> มีสามพัน sub ด้วยนะครับผมทั้งที่ตอนนี้มาห้าพันแล้วนะ เนี่ยแกด้วยนะห้าพันนะเออ คำถามรู้จักพี่ตอนไหนผมเจอพี่ครั้งแรกตอนที่พี่แจกสัตว์ตัวใหญ่กับตอนที่พี่ไลฟ์แจกตัวครับโอ้โห ปีกว่าๆนะเกือบสองปีอ่ะที่ได้เป็น simulator นานจริงรู้จักตอนหนึ่งพัน sub อุ้ยอันนี้ก็นานอยู่ รู้จักตอนคลิปรีวิว hyper ไฮรีวิว hyper ผมไม่เคยรีวิว hyper นะ <laughs> ผมไม่เคยรีวิว hyper มาจากไหนก่อนนี้ รู้จักในคลิปเมื่อคุณสุ่มได้ดีเจอ๋อนี่คลิป short รู้จักผมรู้จักพี่ตั้งแต่ที่พี่เล่น ที ดี ดีเฮ้ยก็เจ็ดแปดเดือนที่แล้วเก้าเดือนที่แล้วก็นานอยู่ รู้จักคลิป hyper การ stun ชื่ออ๋อคลิป hyper การ stun อันนี้นานอยู่ รู้จักพี่ตอนอาฮาวีดองจนเน่าโอ้โหอันนั้นก็นานอยู่นะนานกว่าไอคลิปเอซิมูเลเตอร์นะไม่บางทีอ่ะถ้าที่จำได้นะ อืม รู้จักตอนเก้าร้อย sub เก้าร้อย sub ก็นานอยู่ รู้จักพี่ตั้งแต่ทำคลิปแรกเลย ใช่อยู่ทำคลิปแรกเมื่อสามปีแล้วนะ จริงจังวะเนี่ยขี้โม้นะเราอะ โอเคคนต่อมาครับผม รู้จักเมื่อตอนนั้นไม่มีตัวกันสตันครับอ๋อ เฟียวเฟียวผิดกฎ ไอ้นี่ผิดกฎบอกว่าห้ามขอไปไกล <laughs> โป๊ะโอเคครับผมเอาผิดกฎนะผมขอโทษด้วยว่าพี่แกนั้นทำผิดกฎนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับผู้เข้าชิงนะครับผมในการที่จะได้ hyper โอเคเรามาดูกันนะครับผมว่าใครจะเป็นคนได้ hyper ไปนะครับผม Let's go โอเคครับผมเราก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเว็บดีเว็บเดิมของเรากันนะครับผม YouTube Random Comment Picker นะครับผมซึ่งผมจะลิงก์ใส่ไปในนี้ครับผม โอ้โอเค แล้วเราก็มาสุ่มกันนะครับผมว่าใครนั้น จะเป็นคนได้ ไป นะครับผม ซึ่ง มาดูกันครับว่าใครจะได้ hyper ไปนะครับผมหลังจากที่ผมคลิกนะครับผม สาม สอง หนึ่ง โอเค ครับผม ประกาศรางวัลนะครับผมสิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อย คนที่ได้ อัปเกรด hyper ไปนะครับผม ชื่อคุณ ดีเจเกมหนึ่งสองสอง ดีเจนะครับผมรู้จักพี่ตอนทำคลิปกากไปเทพเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว ก็ ยินดีด้วยครับผมคุณได้ hyper ไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมซึ่ง คนดีเจเกมนะครับผมให้มาคอมเมนต์รายงานตัวด้านล่างด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่มาคอมเมนต์จะถือว่าสละสิทธิ์นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมกิจกรรมห้าแสนสามพัน sub กันนะครับผม ก็ ผมขอบคุณจริงๆเลยตอนนี้ซึ่งเป็นห้าพัน sub แล้วนะก็เอาจริงๆเลยผมเรียกว่าไงดี ไม่มีอะไรจะพูดอะเออก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือผมมีความสุขมากๆรู้สึก happy ending อะไรพวกนี้มากเลยนะ ก็โอเคผมมีประมาณนี้ก็ผมก็คือคุณดีเจเกมหนึ่งสองดีเจนะครับผมคุณมารายงานตัวด้วยนะครับผมไม่งั้นจะถือว่าเป็นการสละสิทธิ์นะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วผมแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผม